นี้สามีอยากทานทาร์ตผลไม้อีกแล้วค่ะ วันนี้จะใส่แอปเปิลด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ลูกพลัมสุก นี่เราก็จะมาหั่นลูกพลัมใส่นะคะ ใส่ทาร์ตนะคะ ใส่นี่ค่ะ เราก็จะ หั่นใส่เรียงสวยๆ แล้วก็เอาไปอบนะคะ อันนี้คือลูกพลัมนะคะ ลูกพลัมสุก ลูกพลัมสุกจะหวานนิ่มนะคะ ถ้า สีเขียวก็จะเปรี้ยวนะคะ ก็จะเอามาเรียงอย่างนี้ค่ะ เรียงแบบนี้ นี้ไม่สุกเราก็เอาลูก แอปเปิลใส่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอา น้ำผึ้ง ใส่นะคะ น้ำผึ้งไปราดค่ะ น้ำผึ้งนะคะ แล้วเราก็เอากินกับอบแล้วก็ทานกับครีมนะคะ ทานกับครีมก็จะอร่อยค่ะ กลมกล่อม แล้วก็จะเอาน้ำตาลโรยหน้าด้วยนะคะ เพราะว่า ลูกพลัมจะออกเปรี้ยวนิดนึงอันนี้ เพราะว่ามันมีสีเขียวนิดนึง เราต้องราดน้ำตาลด้วย ถ้างั้นมันก็ ไม่อร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าตู้อบกันค่ะ